สวัสดีครับพี่วุฒิ BUILTTECH นะครับวันนี้พี่วุฒิก็มาแนะนำนะครับวิธีการสั่งผลิตครั้งละจำนวนมากๆนะครับหรือมีจำนวนที่มากกว่า 1 ในการสั่งผลิตต่อครั้งนะครับก็สามารถทำได้โดยวิธีทางลัดอย่างนี้นะครับก่อนอื่นก็คลิกเลือก Material เราขึ้นมานะครับไปที่ Choose Raw Material นะครับแล้วก็เลือกขนาดไม้นะครับโครงสร้างหลักโครงสร้างรองตามที่เราออกแบบกันนะครับ พี่วุฒิจะกด Enter อย่างนี้มานะครับจากนั้นไปหน้า board size นะครับ คลิกที่ตรง board name ตรงนี้นะครับคลิกขวาแล้วก็เลือกคำสั่งนี้ครับ Bulk Import นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ใส่จำนวนที่เราต้องการเลยนะครับ เช่นพี่วุฒิต้องการจำนวน 5 ชุดอย่างนี้นะครับ ก็กด Enter แล้วเขาจะ Active พาเราไปที่โฟลเดอร์ที่เราต้องการนะครับพี่วุฒิก็จะไปที่หน้า Desktop นะครับพี่วุฒิตั้งชื่อไว้ Drawer 3 นะครับตัวนี้ จากนั้นพี่วุฒิก็จะดึงไฟล์ XML เข้ามานะครับ กด Open เขาจะ generate ให้เป็น 5 ชุดเลยนะครับ โดยที่จะเรียงต่อๆกันไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ ก็จะได้ทั้งหมดเนี่ย5ชุดนะครับ ตามที่เราสั่งเข้าไปใน โปรแกรมนะครับ จากนั้นเรากด calculation ได้เลยครับ ระบบก็จะ generate ให้เรานะครับ นี่ก็จะถามว่าให้เขากลับหน้าไม้ให้ไหมนะครับ เราก็บอกว่ากลับให้ได้เลยนะครับ กด yes นะครับ จากนั้นกด calculation อีกครั้งหนึ่งนะครับ ระบบก็จะ generate ให้เรานะครับ โอเคครับ ก็มาดูผลลัพธ์นะครับ ก็จะได้ชิ้นงานที่ระบบ generate มาให้ครั้งเดียวแบบ 5 ชุดตามที่เราสั่งป้อน ลงไปในโปรแกรมนะครับ ก็เผื่อใครต้องใช้วิธีนี้นะครับ ก็สามารถใช้ทางลัดตรงนี้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลง ข้อมูลตรงจำนวนตรงนี้เป็น 555 นะครับ ก็สามารถใช้วิธีที่วุฒิแนะนำนะครับ ก็คลิกขวานะครับ แล้วก็เลือกตรงนี้นะครับ Bulk Import นะครับ อย่างนี้แล้วก็ใส่จำนวนก่อนได้เลยนะครับ จากนั้นไปเลือกไฟล์ generate ลงมานะครับ ก็จะได้ลักษณะงานอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ค่อนข้างสะดวกนะครับ และก็ทำงานได้รวดเร็วขึ้นสำหรับคลิปนี้นะครับพี่วุฒิแนะนำเพียงเท่านี้ขอบคุณมากและสวัสดีครับ